สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาปรับเปลี่ยนต้นนี้นะคะ ที่เห็นก็คือเราไม่ได้ดูแลหลายวันนะ นานแล้วแหละไม่ใช่หลายวันเป็นอาทิตย์เลยค่ะ กวัก ใบโพธิ์นะคะต้นนี้เนี่ยเขามีความสวยงามนะเป็นไม้มงคลเก่าแก่โบราณด้วยค่ะก็คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าหน้าแล้งนะคะเขาก็จะแบบว่าใบเนี่ยทิ้งไวมากแบบนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ ยกโขด ให้ดูสวยๆนะแล้วเอาไปประดับกันหน้าบ้านเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าดาวจะปรับเปลี่ยนเขาให้ดูสวยงามได้แบบไหนนะคะ จะยกโขดยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ และวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ นี่หีมีดค่ะไปเตรียมหามีดมาเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเอาใบที่เหี่ยวๆของเขาออกก่อนเลยนะคะ เอาออกให้หมด เพราะว่า เราไม่ได้ตัดแต่งเขามานานแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยรู้สึกว่าดินก็จะยุบด้วยค่ะ ตัดแต่งนะคะเอาใบก่อนอื่นเอาใบเหี่ยวออกก่อน แล้วเดี๋ยวใบ เขียวๆนะคะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาทีหลังนะคะว่าจะเอาออกหรือเปล่าค่ะ หลังจากที่เราเอาใบเหี่ยวๆออกหมดแล้วแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็เหลือเป็นใบที่แบบว่าเขียวนะ แต่ว่าเหลืองค่ะ อันนี้ดาวก็จะตัดออกเหมือนกันนะคะ หรือว่าใบที่แบบว่าเป็นรูใบไม่สวยใบไหม้นะคะ ก็เอาออกให้หมดเลยค่ะ แล้วก็เวลาตัดเนี่ยนะคะ พยายามตัดให้ติดลำต้นนะคะ ติดโขดของเขาเขาเรียกว่าอะไรเป็นโขดนะคะ ติดโขดไปเลยค่ะ หลังจากที่เราตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราว่าเราจะเปลี่ยนกระถางค่ะ เพราะว่ากระถางเดิมเนี่ยเป็นกระถางพลาสติกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งดินเนี่ยยุบลงไปมากค่ะ ไม่มีความสวยแล้วนะคะ ก็คือเราจะเปลี่ยนเป็นกระถางดินเผานะคะ แล้วก็จะได้ตกแต่งให้สวยงามยิ่งขึ้นค่ะ เห็นไหมพอดึงออกมาเนี่ยดินเนี่ยมีอยู่นิดเดียวเองนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาดินออกบ้างนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เปลี่ยนกระถางได้ง่ายๆ แล้วก็โขดเขาเนี่ยจะได้ยิ่งเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับต้นกวักใบโพธิ์นะคะ ยิ่งเลี้ยงนานยิ่งต้นเขาแก่เนี่ยโขดเขาก็จะยิ่งสูงขึ้นนะคะ แต่บางทีเนี่ยมันอยู่ใต้ดินทำให้เรามองไม่เห็น แต่ถ้าเราทำการเปลี่ยนดินยกโขดแบบนี้นะคะ ก็จะยิ่งเพิ่มความสวยให้กับเขาด้วยค่ะ ยิ่งเห็นโขดเขาเนี่ยสูงขึ้นมานะคะทำให้ดูสวยแปลกตาขึ้นมาได้อีกนะคะ สำหรับกระถางที่ใช้นะคะ เราใช้เป็นกระถางดินเผาอาจจะเป็นทรงที่ไม่ต้องตื้นนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีก็สามารถใช้ทรงนั้นได้ เพราะเราจะเน้นโชว์โขดแต่ว่าเรามีทรงนี้เราก็ใช้ทรงนี้นะคะ เราลองก้นกระถางด้วย ถ่านค่ะ เพื่อที่จะได้ระบายน้ำได้ดีนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่ดินลงไปประมาณสักครึ่งกระถางค่ะ ทีนี้นะคะก็จะเอากวักใบโพของเรานะคะ ที่เราทำการตัดแต่งไว้เรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปค่ะทีนี้ เอาดินใส่ลงไปอีกหน่อยนึงนะคะ แต่รู้สึกว่ากระถางที่เราหามาได้เนี่ยจะจำกัดน่าดูเลยก็คือ <laughs> หาได้แค่นี้นะคะ จริงๆถ้าเป็นทรงที่แบบว่าปากใหญ่ๆก็จะสวยงามมากๆค่ะ แต่อันนี้ก็สวยนะ สวยกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ เราจะเอาดินโปะข้างบนนิดหน่อยแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหาหินสวยๆเอามาตกแต่งให้งามยิ่งๆขึ้นไปค่ะ หินที่เราได้มาก็จะเป็นหินแบบนี้นะคะ สีขาวๆแบบนี้ ถ้าท่านผู้ชมมีหินที่สวยหรือว่าแบบว่าเป็นหินสีๆนะ ก็สามารถเอามาโรยได้นะคะ หาได้แบบไหนก็เอาแบบนั้นค่ะ เมื่อตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการรดน้ำล้างใบแล้วก็ล้างหินล้างพวกดินต่างๆนะคะ ที่เราทำไปเมื่อกี้เนี่ยจะได้สวยงามขึ้นนะคะ เรียบร้อยเราก็จะไปหาที่วางค่ะในบ้านหรือว่าหน้าบ้านนะคะ กวักใบโพธิ์เนี่ยเป็นไม้มงคลที่คนนิยมปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ เพื่อที่จะว่าเป็นไม้ที่สามารถช่วย ในเรื่องการเรียกทรัพย์นะคะ เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านค่ะ สำหรับกิจการร้านค้านะคะ ก็มักนิยมปลูกกันอย่างมากเลยนะคะ เป็นไม้มงคลโบราณที่ เลี้ยงง่ายแล้วก็ตายยากมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการปรับเปลี่ยนนะคะ จากกวักใบโพธิ์รกๆนะคะ ยิ่งช่วงนี้เราต้องดูแลเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวที่อากาศแห้ง ส่วนมากเขาก็จะทิ้งใบ เร็วใบไม่ค่อยสวยนะคะ เราต้องให้เขามีความชุ่มชื่นตลอดเวลาด้วยนะคะ และวิธีการปลูกแบบยกโขดแบบนี้ก็ทำได้ง่าย แล้วก็สวยแปลกตาด้วยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ วิธีนี้ง่ายมากๆเลยก็ได้กวักใบโพธิ์ที่แบบว่าสวยงามมากๆเอาไว้ตั้งหน้าบ้านกันค่ะ สวัสดีค่ะ